กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ
สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ Collision วันที่ 17 พฤศจิกายน ปี 2023 วันนี้นะครับเรื่องราวที่น่าสนใจใน Collision เนี่ยก็จะมีเรื่องราวของคริสเตียนเคจครับที่กำลังจะมีผู้ท้าชิงคนใหม่ การชิงแชมป์แท็กทีมที่วันนี้นะครับจะมีการอัปเดตกติกาใหม่ใน Full Gear แล้วก็การท้าทายของคลาวดิโอ แคสซิโนลีวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกัน วันนี้นะครับเปิดรายการมาด้วยคริสเตียนเคจคริสเตียนเคจเนี่ยถูกถามเรื่องแมตช์หาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งในคืนนี้นะครับคริสเตียนเคจบอกว่า อย่างแรกเลย พวกนายเนี่ยจะได้เห็นแมตช์สุดท้ายของสติงในลอสแองเจลิส เพราะฉันเนี่ยเบื่อเหลือเกินที่เห็นแต่ผู้คนเอาแต่เรียกสติงว่าไอคอน มันแค่ใช้ชื่อเสียงในอดีตของตัวเองเท่านั้นแหละ พรุ่งนี้มันจะเป็นวันสุดท้ายของมัน แต่ที่ฉันกังวลก็คือดาร์บี้ อาเลนเขาจะเป็นยังไงถ้าผู้ชี้แนะของเขาหายไป ดาร์บี้ถ้านายต้องการใครสักคนมาเป็นพ่อของนาย นายรู้ว่านายจะต้องโทรหาใคร ริกแฟร์ นายบอกว่านายจะมาใน Full Gear ฟังไว้ให้ดี นายจะต้องอ้อนวอนต่อพระเจ้าเพื่อที่จะรอดไปถึงวันพรุ่งนี้ และอดัมโคเพลน ถ้านายพร้อม พรุ่งนี้นายจะเสียใจที่เซ็นสัญญามาที่ AEW ไอคนพวกนี้เนี่ยอยากให้นายกลับมาเพื่อแท็กทีมคู่กับฉัน แต่ฉันรู้จักนายดีกว่าใคร นายมาที่นี่เพียงเพื่อจะแย่งซีนของฉันเท่านั้น ฉันไม่ใช่คนเดิมที่เดินตามนายอีกแล้ว ฉันคือคริสเตียนเคจ ในตอนที่นายว่ายอยู่ในกองเงินกองทอง ฉันทั้งดิ้นรนตะเกียกตะกาย เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ฉันจะทำให้ทุกคนเห็นว่าใครดีกว่ากัน เพราะฉันการันตีได้เลยว่าฉันจะหักคอนาย ส่วนผู้ท้าชิง TNT Champion แชมป์เส้นนี้เนี่ยมันดูดีเมื่ออยู่กับฉัน มันไม่สำคัญว่าฉันจะต้องสู้กับใคร เพราะเอาจริงๆ ฉันสามารถชนะพวกมันทั้ง 4 คนพร้อมๆกันก็ยังได้ ตัดภาพมาที่บิ๊กบิลแล้วก็ริกกี้สตาร์กนะครับ ทั้งสองคนเนี่ยบอกว่า พวกเราคือแท็กทีมที่ยอดเยี่ยมที่สุดอย่างไม่ต้องถาม ไม่ต้องมีข้อสงสัย โทนี่คานเนี่ยให้พวกเราเลือกว่าพวกเราต้องการที่จะปล้ำแบบไหน เพราะงั้นเราเลยเลือกแมตช์แบบไต่บันได พรุ่งนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องพิสูจน์ว่าพวกเราคือแท็กทีมที่ยอดเยี่ยมที่สุด เพราะว่าเราเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว พรุ่งนี้พวกเราจะออกไปในฐานะแชมป์ที่ยอดเยี่ยม ตัดภาพมาคู่แรกนะครับมิโร่เจอกับแดเนียลกราเซีย ตัวแมตช์โอเคดีนะครับ คือมิโร่เนี่ยโชว์ความโหดตามสไตล์ได้ดีแหละ เดเนียลกราเซียได้สู้กลับบ้างนิดหน่อยครับทุกคน แต่ว่าก็โดนอัดจนเละกลับไป ตอนจบเนี่ยมิโร่ใส่ Game Over เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่อันดาเด้นะครับถูกถามเรื่องที่เขาเนี่ยชนะเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว อันดาเด้บอกว่า ฉันมีความสุขมาก ดูสิ เพราะว่าฉันมี CJ สุดสวยอยู่เคียงข้าง CJ บอกว่า อย่างที่เห็นนั่นแหละ อันดาเด้เนี่ยเขาเป็นนักมวยปล้ำที่มีความสามารถมาก เขาเป็นนักมวยปล้ำตั้งแต่อายุ 12 เพราะงั้นเขาจะเข้าร่วมใน Continental Classic ถ้าเขาชนะเขาจะได้รับเงินโบนัสด้วย ตัดภาพมาคู่ 2 นะครับ The Boy เจอกับ King of the Black Throne King of the Black Throne เนี่ยสามารถเอาชนะไปอย่างง่ายดาย ตัดภาพมาคู่ 3 นะครับ หาผู้ท้าชิงอันดับ 1 แชมป์ TNT Champion เท็ดบาเรนต้าเจอกับไบรอันเคจเจอกับคอมมานเดอร์เจอกับแพนต้าเอลเซโรเมียโนนะครับ ตัวแมตช์ออกมาน่าตื่นตาตื่นใจทีเดียวทุกคนไบรอันเคจเนี่ยเป็นคนที่โดนรุมเสมอนะครับในตอนที่เจ้าตัวได้เปรียบเนี่ยทุกคนก็จะเข้ามารุม เรียกได้ว่าเล่นงานตัวใหญ่ออกไปก่อน แล้วพวกตัวเล็กก็มาแลกท่ากันอย่างสนุกสนานในช่วงที่ไบรอันเคจเนี่ยออกไปจากเวทีนะครับด้วยความที่มันเป็นแมตช์สี่เส้าเนี่ยช่วงแรกท่าตอนท้ายมันก็เลยค่อนข้างที่จะสนุกสนาน ถึงตัวแมตช์มันจะดูสั้นไปสักหน่อยนะครับแต่ว่าก็ถือว่าสนุกดี ตอนจบเทสบริต้าใส่ Strong Zero กดนับ 3 เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่ดอนคาริส Family นะครับ ดอนคาริสบอกว่า พอไว้เนี่ยมันจบแล้ว Powerhouse Hobbs ทุ่มไอ้ยักษ์นั่นลงไปที่รถ นั่นคือความรุนแรงที่พวกเรานำพามาที่นี่ สิ่งที่ฮอปทำเนี่ยไม่มีใครเข้าใจ ฮอปจัดการยักษ์ใหญ่ที่เป็นแชมป์โลกหลายสมัย พอล ฉันรู้ว่านายกำลังไปโรงพยาบาล เพราะฉะนั้นอยู่ให้ห่างจากเรื่องนี้เอาไว้ เพราะมันจะไม่มีใครรอดไปได้ ตัดภาพมาคู่4นะครับ วอร์ดโลเจอกับนักมวยปล้ำผู้น่าสงสาร วอร์ดโลเนี่ยสามารถเอาชนะไปอย่างง่ายดาย ตัดภาพมาคู่5นะครับ แด็กซ์ฮาร์วูดเจอกับรูช ตัวแมตช์ออกมาดูเดือดดีครับทุกคน ถึงแม้มันจะเน้นไปที่การปล้ำแบบง่ายๆ แบบตบกันไปต่อยกันมานะครับ ลากไปฟาดตรงนั้น ลากไปฟาดตรงนี้ แต่ก็เรียกได้ว่ามันเต็มไปด้วยความรุนแรงแล้วก็ความรวดเร็ว มันทำให้ตัวแมตช์ออกมาน่าตื่นตาตื่นใจได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ในช่วงท้ายเนี่ยมีแลกท่ากันนิดหน่อย ก็ถือว่าสนุกดี ตอนจบนะครับริกกี้สตาร์กับบิ๊กบิลเนี่ยขึ้นมาอัดทั้ง2คน หลังจบแมตช์นะครับแท็กทีมทั้ง4ทีมเนี่ยออกมาอัดกัน ตัดภาพมาที่ Action Andretti นะครับเจอกับกลุ่มของ Roderick Strong Roderick Strong เนี่ยเข้ามาเยาะเย้ยและท้าเจอ Action Andretti ตัดภาพมาคู่ 6 นะครับ Buddy Matthews เจอกับ Wheeler Yuta ตัวแมตช์ถือว่าขายความน่าสงสารของ Wheeler Yuta พอสมควรนะครับ คือมันเป็นการต่อสู้ที่มีความใจสู้มากๆ และเมื่อได้โอกาสโต้กลับเนี่ยก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี บัดดี้แมทธิวที่ตัวใหญ่กว่าและเก่งกาจกว่านะครับก็ยังสามารถรับมือได้ในทุกสถานการณ์ ถือว่าเป็นการต่อสู้ที่ทำให้มีความลุ้นอย่างมากนะครับ ถือว่าสนุกสนานใช้ได้เลย ตอนจบบัดดี้แมทธิวเนี่ยใส่ stomp กดนับ 3 เอาชนะไป หลังจบแมตช์นะครับบัดดี้แมทธิวเนี่ยจะเอาเก้าอี้มาตีวิลเลอร์ยูตะแต่ว่าคลาวดิโอออกมาช่วยเอาไว้ คลาวดิโอบอกว่า หนุ่มน้อย ถ้านายอยากลองดีกับพวกเราเนี่ยก็แค่บอกมาไม่ใช่ไปพูดในที่มืดๆแล้วก็มาลอบทำร้ายกันแบบนี้ ฉันชอบให้คนมาท้าต่อหน้ามากกว่าท่ามกลางแสงไฟพวกนี้ แล้ววันนี้เนี่ยฉันมาที่นี่เพื่อที่จะกระทืบใครสักคน งั้นนายจะว่าไงถ้านายกับฉันมาเจอกันใน Full Gear ตัดภาพมาคู่ 7 นะครับรูบี้โซโฮเซเรียเจอกับคริสแตนแลนเดอร์แล้วก็ฮิคารุชิดะ ตัวแมตช์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับทุกคนเซเรียดูสับสนในหลายๆจังหวะนะครับแถมตัวแมตช์เนี่ยก็แทบไม่มีอะไรให้ลุ้นหรือว่า enjoy อย่างจริงจังสักเท่าไหร่ รวมทั้งธีมของแมตช์ก่อนๆเนี่ยมันมีการอัดกันที่ค่อนข้างรุนแรงทำเอาแมตช์นี้เนี่ยดู drop ลงไปเยอะพอสมควรตอนจบนะครับฮิคารุชิดะใส่คาตาน่ากดนับ3เอาชนะไป ตัดภาพมาที่ MJF ให้สัมภาษณ์นะครับถูกถามเรื่องการป้องกันแชมป์ทั้ง2เส้น MJF บอกว่าฉันเนี่ยได้สัญญาเอาไว้และฉันอยากจะรักษามัน ในช่วงของ Zero Hour เนี่ยฉันต้องป้องกันแชมป์ของฉันกับ The Gun ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อเอาชนะ เพราะฉันบอกอดัมโคเอาไว้ว่าฉันจะรักษาแชมป์แท็กทีมนี้ไว้จนกว่าเขาจะกลับมา และ AEW World Champion เนี่ยมีความหมายกับฉันมากๆมันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นว่าฉันเนี่ยทำงานอย่างยากลำบากแต่เจไว้เขาต้องทำแบบนั้นขโมยเข็มขัดฉันไปเพื่อพิสูจน์ตัวเองฉันมีข่าวให้นายฟังเจไว้แชมป์ไม่ได้สร้างคนคนต่างหากที่สร้างแชมป์นายเอาชนะฉันไม่ได้หรอกเพราะว่าไม่มีใครอยู่ระดับเดียวกับปีศาจ สรุปเหตุการณ์กันหน่อยนะครับเหตุการณ์แรกครับอันดาเด้เนี่ยจะเข้าร่วมกับ Continental Classic เหตุการณ์ที่2ครับเท็ดบาริต้าเป็นผู้ท้าชิงอันดับ1แชมป์ TNT Champion เหตุการณ์ที่3ครับโรดิกสตองเข้ามาเยาะเย้ยและท้าเจอแอคชั่นอาดาที เหตุการณ์ที่4นะครับคาร์ดิโอท้าเจอบัดดี้แมทธิวใน Full Gear สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคนคู่แรกครับมิโร่เจอกับเดนิเอลกาเซียมิโร่สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่2ครับเดอะบอยเจอกับ King of the Black Throne King of the Black Throne เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่3ครับหาผู้ท้าชิงอันดับ1ชิงแชมป์ TNT เท็ดบาเรต้าไบรอันเคจคอมมานเดอร์แพนต้าเอลเซโรเมียโนเท็ดบาเรต้าเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่4ครับวอร์ดโลเจอกับนักมวยปล้ำผู้น่าสงสารวอร์ดโลสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่5ครับแด็กซ์ฮาร์วูดเจอกับรุช คู่นี้เนี่ยไม่มีการตัดสินนะครับคู่ที่6ครับบัดดี้แมทธิวเจอกับวิลเลอร์ยูตะบัดดี้แมทธิวสามารถเอาชนะไปได้และคู่ที่7ครับรูบี้โซโฮเซริยาเจอคริสแตนเลเดอร์แล้วก็ฮิคารุชิดะคริสแตนเลเดอร์กับฮิคารุชิดะเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ ในด้านของตัวแมตช์สัปดาห์นี้นะครับต้องบอกว่าการปล้ำเนี่ยมันค่อนข้างง่ายนะทุกคนส่วนใหญ่มันเป็นการตบกันไปทุบกันมานะครับไม่ได้มีท่าหรือว่าจังหวะอะไรที่มากมายนักรวมทั้งพวกท่าที่น่าตื่นตาตื่นใจเนี่ยก็มีค่อนข้างน้อยอาจจะเป็นเพราะว่านักมวยปล้ำส่วนใหญ่นะครับจะต้องเก็บร่างกายไว้สำหรับ Full Gear ด้วยมันก็เลย มีความพยายามที่จะเลี่ยงท่าที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดอาการบาดเจ็บ และจบลงด้วยการนำเสนอเป็นการทุบตีกันแบบง่ายๆนะครับแต่ถึงแม้มันจะเป็นเทคนิคง่ายๆเนี่ยแต่ส่วนใหญ่ก็ทำได้ดี เพราะว่าตัวแมตช์มันก็ดูดุเดือดนะครับคือนักมวยปล้ำทุกคนก็ใส่ความหนักหน่วงลงไปแทน ใส่ความรวดเร็วในแมตช์ลงไปแทนนะครับแล้วก็แลกท่ากันน้อยหน่อยเพื่อความปลอดภัย ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดี ส่วนในด้านของเนื้อเรื่องนะครับ อันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าแทบจะไม่ได้มีอะไรใหม่เลยทุกคน เพราะว่า Collision วันนี้เนี่ยมันคือคืนก่อนหน้าที่จะถึงศึกใหญ่ของ Full Gear นะครับ ดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็เป็นการย้ำเรื่องเดิมๆซะมากกว่านะครับ ย้ำแค้น เน้นโม้ เน้นไปที่แมตช์การปล้ำในอีเวนต์วันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยก็เลยมีการ promo ที่ค่อนข้างน้อยมากๆ มีการขยับตัว แมตช์นิดหน่อยนะครับในด้านของแมตช์แท็กทีมที่เปลี่ยนจากการปล้ำธรรมดาเป็นการปล้ำแบบไต่บันไดนะครับ ก็ ถือว่าเป็นการอัปเดตก่อนถึงศึกใหญ่แหละ แล้วก็พวกแมตช์ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นน้ำจิ้มให้คนได้ดูกันก่อนที่จะได้ถึงศึกใหญ่อย่างจริงจังนะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ Collision นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้นะครับ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ